93 63 เม็ดเดียวพี่น้อง ไปเลย จัดงามๆ จัดงามๆ 93 63 เม็ดเดียวพี่น้อง ไปเลย จัดงามๆ จัดงามๆ รวยๆ ครับ
ครับ ก็ขอสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องของบ่าวสิงคานเนาะ วันนี้ผมเองบ่าวสิงคานก็มาที่สำนักปู่เทพลำน้ำห้วยทับทันคือเก่าครับพี่น้อง ตอนนี้ก็อยู่หน้าศาลท้าววิรูปักโขเนาะ มื้อนี้ผมเองบ่าวสิงคานก็สิมาตามเพื่อนบ้านครับพี่น้องเนาะ ตามเพื่อนบ้านของวันศุกร์ครับพี่น้อง มื้ออื่นเฮาก็มาตามด้วยกันกับบ่าวสิงคานเนาะ เลขเด็ดปู่เทพหรือเลขเด็ดอ่างปลดหนี้ครับพี่น้องเนาะ เฮาก็มาเบิ่งหรือมาตามด้วยกันกับบ่าวสิงคานเนาะพี่น้อง มื้อนี้อยู่ที่สำนักปู่เทพลำน้ำห้วยทับทันเนาะพี่น้องเฮา มื้อนี้ แต่ว่าปู่เทพเพิ่นก็ปล่อยลูกศิษย์ไปเรียบร้อยแล้วพี่น้อง ผมเองบ่าวสิงคานก็สิมาให้ปู่เทพเว้าให้ฟัง บรรยายตัวเลขให้ฟังครับพี่น้อง เพราะว่าปู่เทพได้ปล่อยตัวเลขออกให้ลูกศิษย์ไปแล้วเนาะ ก็บ่เป็นหยังพี่น้องเนาะ ถือว่าปู่เทพได้จกไหทองคำหรือไหปลดหนี้ไปแล้วพี่น้อง เพราะว่าผมเองบ่าวสิงคานมาบ่ทันเนาะ ก็เลยสิให้ปู่เทพเว้าเป็นตัวเลขเอาเลยครับพี่น้อง เอฟซีของบ่าวสิงคานเนาะ หันมักกะจัด หันบ่มักกะผ่านเด้อพี่น้อง บางเทื่อการเฮ็ดคลิป เฮาก็เฮ็ดคลิปเพื่อเป็นแนวทางเนาะพี่น้องเฮา หันมักกะจัด หันบ่มักกะผ่านไปครับพี่น้องเนาะ มื้อนี้ผมเองบ่าวสิงคานก็มาตามตัวเลข ปู่องค์ดำแสนสิริจันทราหรือท้าววิรูปักโขครับพี่น้องเนาะ เอาครับ เอฟซีบ่าวสิงคานเนาะ เดี๋ยวไปหาปู่เทพนำกันครับพี่น้องเนาะ ท่านก็สิบรรยายตัวเลขให้ฟังเลยว่าได้ตัวใดแน่เนาะพี่น้อง สวัสดีครับปู่ มื้อนี้ผมเองบ่าวสิงคานก็มาตามเพื่อนบ้านข้ามโขงให้เอฟซีของบ่าวสิงคานเนาะ พอดีปู่เทพก็ได้ปล่อยให้ลูกศิษย์ไปแล้วล่ะ เดี๋ยวให้ปู่เทพบอกตัวเลขให้ฟังเนาะครับเนาะ
ย้ำตัวเลขให้เอฟซีบ่าวเชียงคาน มาแล้วยังดีกว่ามาช้า
แม่นครับ
มาช้ายังดีกว่าไม่มา ก็ขอสวัสดีเจริญสุขไปยังเอฟซีบ่าวเชียงคานที่เคารพรักทุกท่านครับ หายหน้าหายตา ถ้าบ่าวเชียงคานมาเมื่อวันพุธ พี่น้องปังเลย 6090 เม็ดเดียว
แม่น
นะครับ ไม่เป็นไร ไม่ต้องคอมเมนต์บ่าวเชียงคาน ไม่ต้องดราม่า ไม่ต้องดราม่าปู่เทพนะครับ ฉะนั้นงวดนี้เราตามต่อ
แม่นครับ
นะครับ ผม สำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนา งวดประจำวันที่ 14 กุมภาพันธ์ 2568 ซึ่งเป็นมื้อวันวาเลนไทน์นะครับ กินเหล้ากินเบียร์ไงก็แล้วแต่ อยู่ในศีลห้าเด้อพี่น้อง สิเข้าดาวเข้าหยังก็แล้วแต่ หลังจากหวยออกแล้ว ก็ไปซื้อเนื้อย่าง พาพี่น้องไปหากินข้าวกินน้ำ แล้วก็เข้าบ่อนเข้าที่เด้อนะครับ อย่าลวงไปทางอื่นเด้นะครับ อย่าพากันลวงเด้อนะครับ ขนบธรรมเนียมประเพณีไทยเฮา ควรอนุรักษ์ไว้เป็นอย่างยิ่งนะครับ ศีลห้า พระพุทธเจ้าเตือนว่าศีลห้าข้อ ข้อที่น่าควรระวังที่สุดก็คือข้อที่ 3 ข้อกาเม ในวันพรุ่งนี้ อย่าไปตั๋วเอาเงินผู้บ่าวเด้ อย่าไปตั๋วผู้สาวใดนะครับ อย่าไปตั๋วผู้สาวนะ ผิดศีลนะครับ ผิดศีล คำโกหกนะครับ หลายๆ อย่างมันบ่ค่อยคือเด้อนะครับ พี่น้อง ฉะนั้นพี่น้องที่อยู่ สปป.ลาว ผู้ใดเบิ่งคลิปบ่าวเชียงคานแล้ว คอมเมนต์มาเบิ่งนะครับ พี่น้องแถวนครพนมเป็นไงมั่งเอ่ย ไหว้ธาตุปีนี้นะครับ เป็นจั่งใด ม่วนบ่ ทั้งพุ้น ทั้งนครพนมนะครับ อำเภอนครพนมนะครับ ธาตุพนมเฮา เป็นจั่งใด ส่วนพระธาตุบ้านปราสาทผม ก็เสร็จลุล่วงไปด้วยดี ไม่ว่าจะเป็นบุญเดือน 3 พระสังกำแพงใหญ่ บุญเดือน 3 พระธาตุปางกู่ บุญเดือน 3 พระธาตุบ้านปราสาท ก็เสร็จลุล่วงไปเมื่อคืน พี่น้องก็ไปเวียนเทียนกันเป็นพันๆ นะครับ พี่น้องก็เห็นในสื่อต่างๆ อยู่นะครับ สำหรับแนวทางลาวพัฒนา พี่น้องไปสั่งก๋วยเตี๋ยวไว้ถ่าเด้อ กินก๋วยเตี๋ยวแล้วก็ไปเที่ยววันวาเลนไทน์กันนะครับ แต่ทางนี้นะครับ กุหลาบแพงเด้ พี่น้อง กุหลาบแพง พี่น้องถ้าบ่มีเงินซื้อก็เอาเงินบาทหนึ่งไปแลกเงิน 100 เขาเด้อนะครับ ซื้อลาวพัฒนาเลยนะครับ เลขประจำวันที่ 14 กุมภา 2568 เลขที่ออกหกโต ได้แก่หมายเลข เพิ่นว่า พี่น้องฟังให้ดีนะครับ <laughs> มันเข้าในใจปู่เทพ ตึ๊บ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  สำหรับท้าววิรูปักโข เป็นเทพแห่งความมั่งคั่งและร่ำรวย ไม่แพ้ท้าวเวสสุวรรณเด้ องค์ท้าววิรูปักโขเนี่ยจะมาแรงในยุคนี้ ผมว่าจะมาแรงมาก ไม่แพ้ท้าวเวสสุวรรณโนหรอกนะครับ ซึ่งมีหมู่พญานาคเป็นสังวาลก็คือท้าววิรูปักษ์นะครับ อยู่ทางทิศทีสาภาค ซึ่งมีหมู่พญานาคเป็นบริวาร แล้วมีทรัพย์เยอะที่สุด แล้วพี่น้องถ้าใครบูชาท้าววิรูปักโข หรือว่านาคราชทั้งสี่ตระกูล ท่านจะมีโชคมาก จะมีทรัพย์มาก เขาเรียกว่าเป็นผู้ที่มีทรัพย์ พี่น้องดูเลขปู่เทพ ทิพย์สถานปู่เทพ ดูให้มันเป็นกระไสนะครับ เบิ่งให้มันเป็นกระไส พิจารณาวิเคราะห์เอา บางครั้งสายญาณพญานาคนะครับ สายญาณพญานาคเขาจะจับเอาเลขเองเลย ปู่เทพเขียนให้วงกลมให้เขาไม่ซื้อหรอก เขาจะจับเอาเลยเลขปู่เทพตัวใดตัวหนึ่ง นั่นคือบุญของเขา แม่นบ่ปู่ นั่นคือบุญของเขา ฉะนั้นพี่น้องพร้อมที่จะรวยไปพร้อมกันกับปู่เทพแล้วหรือยังเอ่ย ฉะนั้นถ้าพร้อมแล้วปู่เทพจะเปิดตัวเลขเนาะ บ่าวเชียงคานเนาะ
ครับผม
ปู่เทพคือเว้าดนแท้ มื้อนี้มันคันแข้วอยากเว้าแม่พี่น้องนะครับ ฉะนั้นลาวพัฒนางวดประจำวันที่ 14 กุมภาพันธ์ 2568 นี่ได้ตัวนี้ ปู่เทพจกตัวแรกได้เลข 9 นะพี่น้อง ชัดเจนบ่บ่าวเชียงคาน
ชัดครับ
จับตัวแรกได้เลข 9 เลย ได้เลข 99337 99337 อย่าลืมเลข 9 ปู่เทพเป็นเลข 6 ปู่เทพได้นะครับ เลข 9 เป็นตัวเอก เลข 6 เป็นตัวรองนะครับ ฉะนั้นพี่น้องช่องบ่าวเชียงคานนะครับ แต่ปู่เทพพิเศษมักหลาย ตัดออกมาให้แล้วเด้ 97 เห็นบ่บ่าวเชียงคาน
เห็นครับ
97 9 กลายเป็น 6 ได้ 67 37 93 63 ฉะนั้นพี่น้องคือตัวรองก็คือ 67 เป็นตัวรอง 63 ก็เป็นตัวรองนะครับ ตัวแท้มันก็คือนี่ ปู่เทพวงกลมไว้ให้พี่น้องเห็นบ่ มีหยังแน่ มี 33 แม่นบ่บ่าวเชียงคาน
ครับ
มี 33 มี 99 นะครับ นี่คือตัวแท้เลย 66 ก็คือตัวรองคือกันนะครับ เพราะว่า 99 นี่เด้ มันก็เป็น 66 ได้
ครับ
ฉะนั้นเลขสามตัวของปู่เทพพี่น้องฟังนะ ตัดเอานะ คือปู่เทพตัดมาให้แล้วคือ 937 บ่ได้เขียนลง
937 ที่ปู่เทพตัดให้เด้อพี่น้อง บ่ได้เขียนลง
บ่ได้เขียนลง
ครับ
937 นี่ผีจ่อปากให้เว้านะครับเนี่ย
937
บ่ได้เขียนลง
บ่ได้เขียนลงครับพี่น้อง
เขียนแต่ 993
ครับ
แล้วก็ 337
337
พี่น้องฟังนะ 937
937 เด้อพี่น้อง
637
637
ครับ เม็ดเดียวคือพิเศษเลย ใส่ลูกชิ้นหลายๆ พี่น้องไปสั่งไว้เลยเนื้อย่าง หลังจาก 2 ทุ่มครึ่งออก ไปเที่ยววันแห่งความรักคือมื้ออื่น 93
93 พิเศษ 93
เม็ดเดียว
เม็ดเดียว
ครับ
93 พิเศษเม็ดเดียวเด้อพี่น้อง
ครับ ผีก็หลอกยามเว็น
<laughs>
นะครับ
เลขขยัน
93 เม็ดเดียว
93 เม็ดเดียวพี่น้อง
ครับ ฉะนั้น งวดประจำวันที่ 14 กุมภา วันวาเลนไทน์ ก็ขอให้พี่น้อง สปป.ลาวเฮา พี่น้องประเทศไทยเฮา พี่น้องที่เบิ่งต่างประเทศ ชอบก็จัด ไม่ชอบก็ผ่าน แต่ปู่เทพมักแฮงคือ 93 63 เม็ดเดียวพี่น้อง ไปเลย จัดงามๆ จัดงามๆ รวยๆ ครับ